ต้องบอกได้เลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับ Summoners War Chronicles นะครับ ตอนนี้เข้าสู่phase ที่จะให้เพื่อนๆเตรียมลงทะเบียนสำหรับการเข้าเล่น Test Beta เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง 67%เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ ซึ่ง Summoners War Chronicles เนี่ยก็จะเป็นเกมหนึ่งที่เป็นเกม Play to Earn ด้วยของทางฝั่ง Com2uS ซึ่งน่าติดตามมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพื่อนที่อยากเข้าใจว่าระบบ Play to Earn ของ Com2uS เนี่ยมันจะเป็นยังไงผมได้ทำสรุปตัว C2X White Paper เอาไว้นะครับผมในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับสามารถไปกดดูกันได้เลยนะก็พยายามให้รายละเอียดที่มันย่อยง่ายๆนะครับเดี๋ยววิดีโอนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับข้อมูลอัปเดตล่าสุดของตัว Summoners War Chronicles เท่าที่มีนะครับแล้วก็ในวิดีโอนี้ก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมที่เพื่อนๆสามารถที่จะกดเพื่อสมัครเตรียมเข้าร่วมกับในการทำ Beta Test ของเกมนี้ด้วยนะครับสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงวันที่ 29 มีนาและการทำ Beta Test จะเริ่มขึ้นในวันที่ 30 มีนาคมเดือนนี้เลยนะครับก็สำหรับ Summoners War Chronicles ก็เป็นเกมแนว MMO นะครับผมแล้วก็มีทั้งเวอร์ชันที่เป็น Android แล้วก็เวอร์ชัน PC ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะก็เวอร์ชัน PC เนี่ยนะครับก็จะค่อยๆทยอยเข้ามาทีหลังด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้ณปัจจุบันเนี่ยข่าวตัว Summoners War Chronicles เนี่ยมีอะไรให้เรา เห็นบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ Sneak Peek กันก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับ Sneak Peek ของ Summoners War Chronicles อันนี้ถูกเปิดตัวนะครับผมในช่วงของงานแข่ง Summoners War Sky Arena เมื่อตอนปลายปีที่แล้วนะครับตัวเกมอันนี้ก็เป็น trailer ของตัวเกมนะครับซึ่งถือว่าน่าติดตามมากทีเดียวนะฮะ นี่ฮะ เมื่อการเดินทางเริ่มขึ้นนี่ก็สำหรับ Summoners War เนี่ยเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นเกมแฟรนไชส์นี้นะก็มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัว ในตัวเราเองเนี่ยตัวเราเองจะได้รับบทเป็น Summoner นะครับหรือว่า ผู้ที่เป็นคล้ายๆกับว่าผู้เรียก monster ต่างๆขึ้นมาที่เป็นเรา monster ที่เราแบบเรียกออกมาเนี่ยก็จะคอยรับใช้แล้วก็คอยช่วยเหลือเราในการผ่าน dungeon ต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Summoner หนึ่งนะครับเนี่ยสำหรับภาค Chronicles เนี่ยก็คือจะให้เรารับบทเป็นหนึ่งใน 4 อาชีพของ Summoner นะครับแล้วก็มีคล้ายๆกับ monster ลูกสมุนเห็นไหมฮะมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่าง Summoner กับ monster ของพวกเขานะซึ่งแบบโห monster แต่ละตัวเนี่ยบอกได้เลยว่าเนี่ยฮะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับว่า เป็นความสัมพันธ์ระหว่างแบบเหมือนเพื่อนพ้องเหมือนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคอยต่อสู้ไปด้วยกันนะครับ มีแพนด้าด้วย นี่ครับน่ารักมากนะกราฟิกสวยงามมากนะครับSummoners War Chronicles นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยกำลังจะมาแล้วตอนนี้เริ่มมาแล้ว Beta Test นะครับ ก็นี่ครับเดี๋ยวเราลองมาดูแบบ gameplay สักหน่อยนึงแล้วกันว่าแบบ gameplay มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเห็นไหมฮะมันจะเป็นคล้ายๆแบบว่าเราจะลุยไปเป็นปาร์ตี้เลยนะครับซึ่งทางค่าย Com2uS เนี่ยก็จะแบบมีประสบการณ์ ในการ เล่นในการสร้างเกมแนวแนวอันนี้ออกมาค่อนข้างเยอะมากแล้วนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนั่นก็คือแบบตัว mechanics ของเกมอะครับ มันก็จะเป็นแบบ ลักษณะของเกมที่มันพัฒนามาจากเวอร์ชันของ Summoners War Sky Arena มาแล้ว Lost Centuria มาแล้ว พวก gameplay พวกระบบต่างๆ มันก็จะมีการแบบบางส่วนจะถูกประยุกต์เอามาใช้ใน Chronicles ด้วยนะครับ เพื่อทำให้แบบกลิ่นอายของตัว Summoners War เนี่ยมันยังคงอยู่นะครับ ก็จะมีแบบเนี้ยการลุย dungeon การหลบเลี่ยงอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยก็เป็น dungeon ก็จะมีแบบไอ้พวกแบบเนี่ยเราก็จะลุยไปพร้อมกับ monster ของเรา ใน dungeon ต่างๆนะครับเนี่ยเอาละมาเดี๋ยวเรามาดูกันในเกี่ยวกับภาพรวมของเกมนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมสมัครตัว Test Beta ได้ จริงๆก็คือว่าก็สมัครฟรีด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสในการได้ทดลองเกม Play to Earn นะครับผมที่มีมาตรฐานสูงมากอีกเกมหนึ่งด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจากการที่ผมเป็นคนที่เกาะติดแล้วก็เป็นติ่งของ Com2uS มานานนะ ก็บอกได้เลยว่าค่ายนี้ทำเกมดีมากๆ แล้วก็ ทางฝั่งของผู้พัฒนาเนี่ยเขาไม่เคยทอดทิ้งโปรเจกต์เขาเลยนะครับค่อนข้างดีทีเดียว เอาละแนะนำเกมนะครับ Summoners War Lost Chronicle เห็นไหมฮะ จะมีทั้ง Google Play และ Windows นะครับ สามารถกดรับข่าวสารด้านล่างได้นะครับผมเนี่ยฮะติดตามได้เลย ก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ในด้านล่างหรือว่าเพื่อนสามารถเข้ามาทางผ่านลิงก์นี้นะครับ ก็ใน Summoners War Universe ก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วก็คือจะมีอยู่ทั้งหมด3ตอนนี้มีอยู่ 3 จากจักรวาลที่เป็นเกมออกมาแล้ว Summoners War Sky Arena Lost Centuria นะครับ และนอกจากนั้นก็คือเนี่ยครับ Chronicles กำลังจะเข้ามานะครับ ทีนี้ตัวเรื่องราวของเกมนะครับเนี่ยโอ้โหมีอะไรมากมายเลยนะครับ แนะนำเกม เรื่องราวของเหล่า monster ที่ก้าวไปด้วยกันมันยิ่งกว่านี่ฮะก็มีหลาย ๆ ตัวเพื่อนๆชอบตัวไหน summoner ตัวไหน แล้วก็อยากจะเล่นทีมตัวอะไรก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมี dungeon ประจำพื้นที่นะครับก็คล้ายๆกับลุยด่านเป็น scenario นะครับหอคอยฝาแฝดอันนี้ในภาคSky Arena เองก็จะมีนี่ครับคล้ายๆกับไต่หอคอย 100 ชั้น เพื่อรับรางวัลนะครับผมแล้วก็เนี่ยฮะ ก็เป็นการแบบผ่าน mission ต่างๆนะครับ จู่โจมนะครับจู่โจมนะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบการรวมพลังกันจัดการกับบอสนะครับแล้วก็นี่ฮะอันสำคัญเลยนั่นก็คือ arena นั่นเองนะครับ เป็นการต่อสู้บนเวทีลอยฟ้านั่นเองเพื่อพิสูจน์ฝีมือของเรา อันนี้น่าจะเป็นลักษณะของการเป็น PVP นะครับ ก็เป็นการสู้กันระหว่างผู้เล่นนะ ซึ่งถ้าเกิดสู้กันแบบ real time เนี่ยคงจะมันมากเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงคือเกมนี้จะเข้าร่วมใน โครงการของตัว C2X Platform นะครับ C2X Platform คืออะไร ก็เป็นแพลตฟอร์มบล็อกเชนของทาง Com2uS นะครับ ซึ่งจะมีคุณสมบัติของการทำ Play to Earn อยู่ในนั้นด้วยนะครับ แล้วเข้าใจว่าเจ้าตัวเกม Summoners War Chronicles เองเนี่ย ก็จะมีการออกโทเค็นของตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวกแบบ in-game item NFT ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นโอกาสที่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะ ถ้าเกิด เพื่อนๆเข้าไปร่วมในเกมนี้อย่างน้อยเพื่อนจะได้เข้าใจพวก gameplay ต่างๆนะครับ แล้วก็เอ้ยได้เห็นตัวเกมที่โอ้โหเรียกได้ว่ามีคุณภาพที่สูงมากเลยทีเดียวนะครับ ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมเข้ามาสมัครตัว Test Beta กันในลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็คิดว่าอันนี้เป็นการ go through ในตัวอัปเดตล่าสุด เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพอตัวเกมเนี่ยมีการพัฒนาหรือว่ามีข่าวสารอะไร ผมก็จะพยายามเอามาลงในช่อง 2noobs นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง 2noobs Gamecasters เอาไว้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมสมัครตัว Beta Test ด้วยในลิงก์ด้านล่างนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย